นี่จากธุรกิจความงามนะฮะไปต่อกันที่สถานที่อยากจะแนะนำให้เด็กๆได้ไป
ค่ะ อืม
จริงๆไม่ใช่เฉพาะวันเด็กนะ
อืม
ไปได้ทุกวันนะครับ
ค่ะ
อยู่กลางเมืองด้วย สนุกสนานมากครับที่นี่เลยฮะ
อืม
TK Park สถาบันอุทยานการเรียนรู้ ล่าสุดท่านผู้ชมเปิดตัว Play Space นะฮะตรงนี้จะเป็นพื้นที่สร้างสรรค์แห่งใหม่แล้วใหญ่ฮะ
ค่ะ อืม
330 ตารางเมตร อยู่ที่ชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะเชื่อว่าหลายๆคนเคยไปแล้วนะแนวคิดคือ
ค่ะ
Your Community Playground นะครับเป็นพื้นที่ที่ความสนุกเชื่อมผู้คน
อืม
ก็จะเน้นสร้างระบบนิเวศที่ตอบโจทย์การเรียนรู้ของคนในยุคปัจจุบันนะฮะและเนี่ยฮะ Play Space นี่ไม่ใช่แค่ห้องสมุดหรือว่าห้องเล่นเกมนะแต่ว่าเป็นพื้นที่พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนต่อยอดไอเดียร่วมกันของผู้ใช้ที่หลากหลายนะฮะแล้วก็จะเป็นต้นแบบสำคัญในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งออกแบบให้ผู้ใช้งานเนี่ยเป็นศูนย์กลางกับ 4 โซนไฮไลท์ที่ตอบโจทย์กิจกรรมการเรียนรู้ที่แตกต่างกันอย่างลงตัวนะครับดูมีอะไรบ้างฮะก้าวข้ามขีดจำกัดของความสนุกด้วยเครื่องเล่นเกมชั้นนำ Console Station นะครับมี
อืมอันนี้น่าสนใจ
Comic Studio ฮะอันนี้จะเป็นสวรรค์ของคนรักการ์ตูนเลย
ค่ะ อืม
นะฮะแล้ววิวสวยมากวิวกรุงเทพพาโนรามาเลย
ค่ะ
มีแบบดนตรีก็มีนะ Music Corner อันนี้จะมีห้องเก็บเสียงส่วนตัว Sound Box นะฮะซ้อมดนตรีได้
อืม
บันทึกเสียง demo ก็ได้เหมือนกันี
โอ้อันนี้ด
นะหรือจะเป็นแบบไปเล่นนะ
ค่ะ
Community Playground นะฮะอันนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะสำหรับจัดเวิร์กช็อปเล็กๆ เพราะฉะนั้นการเปิด Play Space นะฮะคือ TK Park เนี่ยตั้งใจมอบเป็นของขวัญปีใหม่เลยให้กับคนไทยนะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนคนรุ่นใหม่ที่จะช่วยขับเคลื่อนกรุงเทพมหานครนะฮะให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ที่สนุกสนาน
อืม ค่ะ
แล้วก็เข้าถึงได้สำหรับคนทุกเพศทุกวัยอย่างแท้จริงนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงของคุณวัฒนชัยกันหน่อยครับ
เงื่อนไขสำคัญครับสำหรับการที่จะสร้างชุมชนหรือ community ในกลุ่มของคนที่มีความชอบในเรื่องคล้ายๆกัน ได้สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้สามารถต่อยอดความคิดให้นำไปสู่การสร้างสรรค์นะฮะผลงานใหม่ๆที่ดีขึ้นเรื่อยๆได้ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการเกิด Play Space ก็เป็นไปตามแนวคิดครับว่าเป็น My Community Playground นะครับที่จะทำให้ทุกคนได้มีพื้นที่กลางที่ได้มามีโอกาสพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อสร้างการเรียนรู้ร่วมกันครับ
ครับ
นักเรียนนักศึกษาคนรุ่นใหม่นะคะ ร่วมกันใช้พื้นที่ Play Space ได้ค่ะ TK Park ชั้น 8 ศูนย์การค้า Central World ค่ะ
นี่นะฮะไปได้เลยกลางเมืองฮะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
นี่โอ้นี่บรรยากาศดีมากไปใช้ชีวิตสบายๆกันได้เลยนะครับ
อะ ค่ะ